สู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
นั่งกันโมะโมะแม่แม่คุยกันอยู่นะคะอยู่ดีๆนะคะพระเอกก็มานางเอกต้องว่านางเอกเนาะ
มันนางเอกเฮ้ยนางเอกอะไรขึ้นมา
นางเอกเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นผู้หญิง โอ้เจ้าปลา
โอ้อาหารอยู่ดิ
ไม่กินแล้วข้าว
โอ้ยพ่อไปเอาอาหารอยู่นะฮั่นมาไป
อ่านี่สาย
ในตู้เห็นแล้ว
เออ แต่มันอ้วนขึ้นนะตอนนี้เนาะ
โอ้นี่นี่ไปเลยคอยบอกไปก็คือไป
ตัวน่ะปกติมันมันละจ้อยนะยาย
โอ้โจเข้ามาเลยได้เฮ้ย
โอ้มันจะเฮาแต่หึงหาเนาะ
โอ้ ปลาส้มคิดฮอดยายตี
เออหึงแล้วเนาะประชุมมีมาเนาะยาย
อืม เป็นเดือนแล้วเนาะ อืมอยากมาหายายบ่ ฮะ อยากบอกอายายกับ
แต่แต่แต่เบิ่งแต่เบิ่งนมมันน่ะมันละได้ลูกหึงแล้ว
คือมันท้อง
คือมันละได้ลูกหึงแล้วนี่เห็นใดกันนี่
เออเดี๋ยวทากินอาหารก่อนเดี๋ยวพ่อไปเอาอาหาร
เพราะว่าถ้าถ้าคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยนมมันจะยาน
อยู่ในถ้วยนะที่เขาไม่กินนะเอามาหมดเลย อาหารนะ
แต่ดูเขาอ้วนขึ้น
ประชมคิดถึงยายสิ มีอะไรมาบอกยายมั่งมารายงานด้วยเด้อ แล้ว
รายงานสิหมอ
รายงานสิใครว่าอะไรยายมั่งอืมอืม
สายลับ
สายลับนี่
สายลับมารายงานยาย
สายลับกกอกนี่เดี๋ยวไปเด้ รายงานยายสิ ใครมาว่าอะไรยายมั่งไหม อืม อือหือทำตาเราห้อยถ้ามันพูดได้นี่มันพูดแล้วนะ
อืม
มานี่มานี่เดี๋ยวเฮ้ยแม่พี่
มันจะเข้าบ้านยายมันเลย
พี่ไปหาเจ้าแล้ว
เออ แต่มันก็มันก็เลิงได้ทุกคน้เนาะ
โอ ยนายถ้วยนายฮันนะเอามาหมดเลยนะ
ปลาส้ม
ช่วยกันทำมาหารับประทานหน่อยค่ะ
ได้ลูกกี่คนนะบอก ฮะ ปลาส้มได้ได้ลูกกี่ตัวเนี่ย
หกตัวบ่
บอก
เอาวางไว้นั่นน่ะห้ามกิโลดอ่ะ เอามันเป็นโตอยู่เป็นชิ้นอยู่บ่เห็นบ่
เร็ว
ผู้เคาะใส่ ใส่ชามน่ะ โอ้ยตาทากูก็เชื่อเจ้าเนาะเจ้านี่ไม่เป็นเพลือเลยว่ะ โอ้เท่าสิเนาะ นี่เอายกมาพี่ยกชามอันนั้นมาพี่
เฮ้ยมันมีเยอะ
เด้โอ้ยเด้สัต ตาทา ยกชามมาใกล้ๆยายพี่ มาหน้าประตูเนี่ย
มันอยู่หันละ
บ่บ่เห็นคัก
มานี่มานี่
เอามานี่หน้าประตูเลย เออนั่นแหละ เหมาะเจาะที่สุด
มันใส่มันใส่มันละเพชรใหญ่เอง
ฮะ
มันเพชรมันก็เลยมีกระดอก
มันบ่เผ็ดอยู่บ่
มันเป็นลาบไง
มันกินอยู่ได้แม่พี่
อืม
มันกินอยู่มา มันหิวบ่เนาะเฮ้ย
มันก็มันก็ในนี่ละหมาเอามันกินมันก็กิน
มันติ๊กใต้กินอยู่ได้ อืมเนาะอ๋อ
เออแต่มันกินได้มันมีเป็นเผลอ
แสดงว่ามันหิวแล้วเผ็ดมันก็กินน่ะปกติเขาจะไม่กินเผ็ดได้
อืม บ่
อืม เฮ้ยอ่า ปลาส้มมันคลายเครื่องไหม
<laughs> ตำหุ่งไข่เคืองวันนี้หลักไข่เคือง
ตำมะละกอคลายเครื่องอันนี้ตำอันนั้นคลายเครื่อง <laughs> รู้ดีกว่ามา <laughs> กินจ้ะ
พักอะไรยายเอ้ย
เฮ้ยเผ็ดว่ะ
เออคนเพชร อืมสงสัย
มาไม่เคยกินเผ็ดปลาส้มนะไม่กินเผ็ดว่ะ
อืม
ก็ค่อยๆกินก็ได้เออ
เพราะว่าบางตัวนะมันไม่กินพริกได้เนาะบางตัวมันกินแต่อาหารแห้งๆอืม
แมน ก็มันไม่มีอะไรกินนะมันไม่ได้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ตั้งแต่ไหนอะฮึ
ค่อยหึงอะไรยายเอ้ย
คงแล้วเฮ้ยครึ่งเดือนหรือเปล่าวะ
มันกว่าพนละได้ยายเอ้ยครึ่งเดือนน่ะ
เออแล้วอยู่มาอยู่แล้วมันมาเฮ็ดหยัง
เอ้ามันก็คือหอดเจ้ามันเคยมาได้หึงหึงเมื่อมาเท่านึง
อืม
หึงหึงมาเยี่ยมยายมาไงกะ ไอ้ปลาส้มมาเยี่ยมลุงถาบ่
หุ้ยมันก็จะเบิดแล้วนะ
โอ้โหฮะ
แม่พี ใกล้จะเบิดแล้ว
โอ้
กินใกล้จะเบิดแล้วได้
อืมเนาะ
แสดงว่าหิวมากบ่หรือยังไงก็คิดถึงยายเนาะขนาดหมามันยังคิดถึงยายเลยวะ เออ อ๋อ อดเด้อใจมึงอย่าเต้นบัดเห็นตอนทองคำพี่น้องเอ้ย จนหมดแล้ว อีนายนี่มันหัวยังวะ คลิปนี้ค่ะคลิปตลกค่ะ
หัว หัว หัวหน้าคณะ
หัว
อะไรนะ
บันเทิงศิลป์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 
อาจำลองบันเทิงศิลป์ หัวหน้าคณะนะคะหัวหน้าวง
อ่า เห็นบ่ มันหิวเฮ้ย
อืม
มันหิวแถมมันอยากมาหายายด้วยแหละอืม อืม อืม เฮ้ยแม่เอทำไมไม่มาบอกเราว่าว่าไปอันนั้นอะ
เออ
ไปลำนะเฮ้ยแม่พี
เดี๋ยวแกก็โทรมา ไม่เหลือค่ำๆมาแหละถ้าของย่าอาชีนะ
มันห้อนอยู่บ่ตอนนี้
มันบ่ฮ้อนเพราะอากาศมันเย็นแล้วแต่ถ้าซำนี้ก็พอดีลำอยู่เพราะว่ามันจะได้ไม่อันยากแรงยากง่ายไง
อืม ยากเลยโอ้เจ้ายากเธอบ่แรงเจ้านะ
ยากแรงยากง่าย
ยากอีหยัง
ยากกะโอ้ยยังวะลุงถายากการยากงาน
ยากอีหยัง
เออแม่นยากการยากงานกะแม่น เอาเฮาก็ต้องเฮ็ดอันนั่นเด้นึ่งข้าวเฮ็ดกินเด้
นึ่งข้าวปลาไผ่
นึ่งข้าวเป่าไฟแต่ตอนนี้ไม่ได้เป่าแล้ว
อืม
ใช้แก๊ส
<laughs>
ยายโอ้ยถ้าเนี่ยเมื่อวานนี้
เฮ้ยอีหยัง
ไปที่งานกกตูมน่ะยายโอ้ยบ้านเราเราใช้แต่แก๊สน่ะไปที่กกตูมน่ะเขาสุมไฟกันควันจดโอ้ยนั่งอยู่ก็เหมือน
เจ้าจะจะเป็นวินแม่นบ่ ค่อยเบิ่งเจ้าน่ะหน้าล่ะเฮ้ยแม่พี่
อะไร
ค่อยน่ะตำบังหุงกับยายบายเนาะจากกระเบือโลนลงหาคลิปปังแต่ว่า
เฮ้ยยาย
มันสร้างบ่ได้
ซ้ำเดียว
โอ้ยเขา
ซ้ำเดียว
นี่ เอฟ ซี เขาบอกว่ายาย สุดยอดเลยยายเมื่อวานนี้เขาบอก แล้วทำไมไม่ลงคลิป้มันลงบ่ได้นะมันดำพืดเลย
มันสร้างไม่ได มันมันไม่ให้สร้างเลยของข้อยมันเขาลบทีมค่อยอุตส่าห์ได้คกใหญ่เพราะว่าคกใหญ่สากใหญ่
ก็นั่นแหละหูเขาว่ายายชุดยอดเลย ไปดูคลิปแม่พีเข้าได้ปะเหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน เราก็ลบ
แล้วก็อ่าไลฟ์สดอะไรอะไลฟ์สดอะไร
มันมันมันเป็นอย่างไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
โอ้ยมันเพลงเด้
มันติดติดเอ่อลิขสิทธิ์กับเขาไงลุง
เราก็ลืมบอกให้เขาว่ามันต้องเปิดเพลงเนาะแต่ก็มันบอกไม่ได้อะ
บอกไม่ได้งานเขา
อืม
เนาะ
งานเขาไม่ใช่งาน
เหรอ
เราเราติดลิขสิทธิ์เขาลุงถามันก็เลยสร้างไม่ได้
เรา อืม ค่อยกับ เอฟ ซี นะบอกโอ้ยยายสุดยอดเลยเจ้านำวันนี่ว่ะ
ยายแล้วมันก็ก็งานมันนั้นเนาะ
สุดยอดกันได้ไหนมาเข้าไปเบิ่งพอดำปืดปือ
งานงานเรื่อยๆนะนี่งาน
มันบ่ได้เลยเขามาสร้างไม่ได้เลย
โอ้
โอ้ยเนาะคอยเว้า
ยแม่พี่คอมเมนต์สร้างได้นะเบิ่งเอา
เนาะอะไรล่ะบ่เขาว่าอุตส่าห์หึ
เนี่ย เจ้าบ่จักหยังบอกเขานัดซี่เอาข่อยเจ้า เจ้าได้ยินนาทีบอกเลยเจ้าสิสะดุ้งเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยจะบอกเจ้าเพราะว่าความลับ
อ๋อ
มันจะเกิดขึ้นในโลก <laughs>
มันมีความลับในโลกอยู่บ่
แต่ว่าไม่ค่อยมีนะคะ ความลับค่ะ
ความลับไม่ค่อยมีในโลกนะ
ไม่ค่อยมีในโลกค่ะ
ใช่ ไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่ง
แต่ว่าเราน่ะ เราเราไม่ใช่คนประเภทพวกที่แบบอ่า อีหยังวะกินมักสตอหลายคนบ่มัก
อ๋อ
เจ้ามักอยู่บ่
กินแต่หมักกระถินเนาะฮะ
เออกินแต่มักกระถินสตอเบอรี่นี่ไม่เอาค่ะ
สตอบ่กินกินแต่หมักกระถิน
ไม่เอาอืม
กระถินริมรั้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะขอบพระคุณนะคะ
อืม สองคนนี้ก็บ่ได้เอาอีหยังดอกมาก็ก็มาชูมกันอยู่นี่แหละค่ะ
ไม่ได้เห็นหยังซ่องกันอยู่นี่ล่ะ ซ่องไปซ่องมาโอ้
ส่องไปส่องมานี่ค่ะ
ย เหรอ
อืม
โอ้โห
นั่นไง
ไก่แช่เย็นแต่ฉีกก็ยังไม่ได้จะให้มันเปื่อยยังไม่เปื่อย น่าจะนานเออ
ไก่แช่เย็นบ่ลุงถา
ไม่เขาจะกินก่อนกลัวเขาจะไข้เขาบอก
โอ
เขาต้องกินก่อนกลัวเขาจะเป็นไข้ไง
้ เราไม่ได้กินนะคะ
เพราะตอนนี้นะเขาไม่ไข้อยู่แล้วแม่พี่เขากินยากี่เม็ดโหใครจะไปไข้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ กินยารัดแล้ว
อ่า
แต่ธรรมดาแล้วเราต้องกินยารัดไว้นะ อย่าให้ไข้แล้วค่อยกิน
อืม
เพราะว่าคุณหมอว่าอย่าให้ไข้แล้วกินนะ กินก่อนไข้เลย
บอก
นะ
เออ
กินรัดไว้เลย อย่าให้มีไข้
มาวันนี้ หมอบอกค่อยว่าถ้าไม่ไข้ไม่ต้องกินนะลุงนะว่าเออมันถึง
เขา
มันจะไม่ได้เปลืองยาเนาะว่ะพ่อก็ว่าตลก
ค่ะ
โอ
ไปนั่นแหละ
ยายก็ขอจบ
้ย ว่าตลกใส่หมอเลยเนาะ
คลิปแค่นี้แหละค่ะ
เออ
โอ้ยบ่ได้ช่วยทำงานได้เนาะ มาได้ดูนานะ
เอามาได้รู้ว่ะ
โอ้ยล้างมืออยู่
<laughs> มาบารุค่ะ
เอาแล้วทำไมต้องมาล้างมือตรงนี้โอ้ย
เฮ้ยยาย เฮ้ยยายจะมาลงคลิปแล้ว
ยัง
บายไก่
บาย เขาจะไปรู้ไหมว่าบาย
บายไก่ก็คือคือจับไก่เลยเหรอ
แม่พี่
ขอบายแน่
คือเพลงเขาพูดนั่นแหละ
โอ้
โอ้ย
เพลงกู
ถ้าถ้า
ขอจะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ถ้าจับหยิบ